ก็สวัสดีครับพบกับผม Weenonny วันนี้เราอยู่ในเกม Super Animal Royale เป็นเกมของสรรพสัตว์ทั้งหลายในการเล่นเกม Battle Royale กันนะครับ น่ารักมากๆเลยเกมนี้ เกมเป็นเกม สอง ดี ด้วย โอเค เนย ready เลยหาห้องเร็วมากเลย ไป โอ้โห ฟันกันอย่างเนี้ย ฟันอย่างเนี้ย ฟัน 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 อีก อีก เอ้า อีกสามสิบวิ เกมนี้ก็มีกระโดดนะ กระโดด อ่ะ กระโดดอยู่เฉยเฉยเฉย กระโดดอยู่เฉยๆ ทำไมไม่ขยับสักที่ อย่างเท่เลยเนี่ย กระโดดกำลัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีปืนให้ลองด้วย โอ้โห ปืนสีม่วง ปืนสีทอง โอ้โห ยิงกันวันเลย ยิงนี่กัน โอ้ยังไม่ได้ลองยิงเลย โอเค ในลงไหนดีเนี่ย
แล้วแต่ แนะนำตรงเนี้ย ไปข้างบนก็ได้
ลงข้างบนเนาะ
ริมนี้อาจจะโดนน้อยหน่อย แล้วก็โลนโลนน้อยอาจจะตรงนี้ก็ได้ ลงเลยไหม ดูดูคนด้วยนะมันลงโอ้ตรงนี้คนลงเยอะ
สาม สอง หนึ่ง ลงเลย ไปไปไปข้างหน้า ไปข้างบน ไปข้างบน
ได้นกกันเฮ้ยนกนี้ดีนกดำ
นี่ตรงนี้มีนกด้วย ไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุดยัน
ถึงแล้วอะ
แล้ววิ่งไปให้ถึง
โดดดิเออโดด
โอ้มีเสียงด้วย กระโดดดีกว่า กระโดด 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 ไม่อะไรวะ เกาะ เกาะฟ้า เอ้ย เจอ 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 เจอที่วิ่ง
สกังไว้ทำอะไรอะมีคนแช่ฟิตด้วยอะ
แชร์พิษ
มาเอามาเอานั่นไหมเอานี่เก็บไปแล้ว
ไปต่อ ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย แถวเนี้ย ไม่มีอะไรเลย
เกาะน้อยมาก
ลงดีกว่า
ไม่มีไม่มีอัปเกรดอะไรเลยอะ
เย้ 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 เฮ้ยปืน
มีอาหารนกด้วยไว้ทำอะไรไม่รู้ ธนู
แล้วฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยอย่าลั่นดิอ๋อไม่มีวงอยู่เอ้ยอะไรอ่ะเนยเนยเนยขึ้นมาบนเนยตามกด map กด map แล้วตามที่มัน mark ไว้
นนท์แล้วเราเปลี่ยนอย่างอื่นยังไงอะนนท์
เปลี่ยนอะไร
อ๋อของที่เราทำที่เราสามารถใช้ได้มีอยู่สองอันเหรอ
ใช่มีหนึ่งสองสามอ่ะสามเป็นมีด
ซีคิว ซี คิว อะ
เนยขึ้นเลยขึ้นเลย
มันวับวับหายหาย
ไป
ตัวเนี้ยเร็ว ไม่ค่อยเด้งนะเอ้ยมีของในบ้านอะไม่มี เอาปะ
โอ้เนยของมีเต็มเลยในบ้านอ่ะ มีของเต็มเลยเนย เอาเนี่ยเกาะฟ้า
จัดการไปครับผม
ปืน แมกนัม
มีรองเท้าละ
เฮ้ยคนคนคน
ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยังอยู่
ตามไปตามไป
ยังอยู่เอา
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างนี้อยู่นี้
เฮ้ยอะไรวะเห็ด
มันไปละ หาไม่เจอละ
ไปข้างบนต่อ
เออดีนะมันมันขี่อยู่ นนรองเท้า
ได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะ
นนรองเท้า
ฮะ
เนี่ยไม่ได้ยินอ่ะ
เฮ้ย ขึ้นที่สองคนว่ะ ไหนไปเลย
กัดได้กัดได้เอาเปล่า มันยังไม่ใส่รองเท้าเลยโดดลงเอาไป ขึ้น
ในกล่องกล่องเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ เนื้อเกาะไว้ในเกาะเกาะ ไปไป
มันหนีมันหนี ไปไหนอะ
ไปตามที่มัน mark ไว้อะ ตรงเนี้ย
สีอะไรอะ
สีฟ้า
ตรงนี้ไม่มีคนหรอก
เนี่ยมันกระโดดได้ไหมนกตัวนี้นกกระโดดได้ไหม
ไม่ได้ แต่มันฉกได้ เสียงดังอยู่นะ เอาปะ
ไอ้ปืนปืนเอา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 เนี่ยปืนดิปืนสีฟ้านั่นเลย
แป๊บนึง
เนี่ยเอาบานาน่าฟอกฟอกมา กล้วยกล้วย
เอ้ยมันเอาอะไรออกอ๋อไม่ มันมันมันมีทำอาหารด้วยไง เสียงอะไร
ในตอนนี้เรื่องจะเต็มแล้วเนยเก็บเก็บเก็บให้เนยเก็บดีกว่า เจอปืนแล้ว
ไหนให้นนท์ขี่ด้วย เดี๋ยวในโดดลงแล้วยิงเลย
ได้ได้ได้ เฮ้ยเอาเลยยิงเลยยิง
เราอยู่กลาง โดดด้วยโดดด้วยนนท์กระโดดด้วย
โอ้ยเนี่ยคนเยอะเกินถอยก่อนถอยก่อนสกอตเทปสกอตเทป
ยิงยิง ยิงให้มันเกาะหาย อ้าว ยิงเลยยิงเลย
โอ้โห ยิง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแก๊สแก๊สหนีหนี
เอ๊ะ
เร็วเร็วเร็วเต็มแล้วเนี่ย
ตายแล้วมันตายแล้วมันยิงเลยอ่ะ
เนยล่วงเนยล้มล้มล้มเนยยิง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 มันยิงมันเนย อะไรวะ
มันช็อตกัน
เอาตายเลย โอเคเล่นแบบสี่คนดีกว่าเนาะ อ่าเกมค้าง มาเล่นแบบสี่คนดีกว่าเออ
แป๊บนึงเนยได้ของอะไรสักอย่าง
มากดเลยนี่เลย
แป๊บนึงรับของ
เล่นแบบสี่คน
แป๊บนึงรับของอยู่
ฮะ
รับของอยู่
รับของเหรอ มีโบด้วย เฮ้ย อะไรวะ
โน้ตในได้ super dog จาก
Super Dog
มันอยู่ในหลอดทดลองเลยอะ confirm
มันได้ Super Cat เราทดลองเลยอะ
อ๋อที่เหลือก็เป็นแบบหมาสัตว์เลี้ยงทั้งนั้นเลย
มา Super Cat มา
อยากได้หมาเหมือนแจ็คอะ
โอ้โห มีตัวระดับ legend สามตัวด้วย Super Buster
เอ้ยทำไมของเนยมันหนุ่มหนิม
Super Lick Super Bobcat โอ้โห
จัง
ตัวในที่เราเยอะ มีอะไรอีก
น่ารักดี
โอ้ยชุดชุดชุด รับชุด เออ ไปเน้นเล่นกันสี่คน เจอแล้ว ในพิมพ์อะไร
Cancel อะไร
มันพิมพ์ มันกดพิมพ์หมูไอเนี่ยมันพิมพ์ไงเนี่ย
อืมกดแซดไง
อ๋อ Z เหรอ ในพิมพ์ไงอ่ะ
กดแซดค้าง No need help
โอ้โห ไปลงที่ใกล้ๆดีกว่า เฮ้ยใกล้ไปเปล่า คนลงเยอะเลย
เฮ้ย มันลงตรงนี้ มันลงตรงเนี้ย เราไม่ลงนะ
ลงเลยนะ
เราไม่ลงนะ
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
นนสีอะไรอะในสีแดงอะ ในสีแดงนะ
ในสีม่วงไม่ใช่เหรอ
ในสีแดง
ลงตรงนี้เลย เราอาจจะปลอดภัยกว่า
ในเลยมาไกลแล้วนน
ไงวะ
นี่เนี่ยจะลงตรงนี้ประจำ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีกล่องแดง เฮ้ย มีลูกธนูหน้าไอ้นั่น
เอาเอาแพ้ธนูเฉย
นี่ก็ได้ธนู
เนยช่วยหน่อยเนย
เนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะ
ไม่ไกลอยู่อยู่ในแมปดูดูในแมปดิ
บอกนี่ได้ไปทางไหน
ข้างบนข้างบนก็ข้างบน
เนยอยู่ข้างบนนยอยู่ข้างบนเหรอ
เออเดินมาข้างบนแล้ว
เนยอยู่สีแดงไอ้ห่านี่เป็นสีแดง
อ๋อดูอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจอเพื่อน
รู้เรื่อง
อ้าวเพื่อนตาย
อ้าว
นายอยู่สีแดงโอ้โหดูทีแล้วดิแตกกระเจิง
โอ้ย
เนยจะตายแล้วไม่อ้า
มัวแต่โดดอยู่ตรงนั้นเอง
เนยวิ่งไปหาเพื่อนดิโอ้โหเพื่อนนี่เกิดแต่ละทางเลย พี่นนท์มาร์คเพื่อนอยู่ตรงนี้เลย
นี่มองไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ต้องดูแมปใหญ่ กำลังไป อยู่ข้างล่างเนี่ย นนท์ไอของที่เหลือไว้ทำอะไรอะเราเปลี่ยนได้ไหมขยับได้ไหม
น่ารักเนาะ
เราขยับไม่ได้เหรอนนท์
ฮะ
ของเก็บมาตั้งเยอะไม่เห็นได้ใช้เลย
โหลุมสามคนตายดิวะ
โอ๊ยโอ๊ย
เนยเห็นไหมทีมสี่คนมาเล่นยากสองคนอย่างนี้เนย เนยหรือเนยคนเดียวแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ได้สู้กับใครเลย เสียงดัง
นั่นไงเนย
ที่ลุมอ่ะ
ตาย
แหม
มันมาทั้งตี้เนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ย เล่นสองคนเหมือนเดิมไหม
กับเพื่อนเนี่ยแหละ หาเพื่อนดีๆ บอกแล้วมันต้องมีเพื่อนเล่นให้ครบสี่คนถ้าจะเล่นเราจะเล่น
เล่นสองคนไหม
รับของกันแล้วกัน
รับของเหมือนกัน เนยอยู่ด้วยกันเนี่ยเนย เนยต้องเป็นคน mark นะว่าจะลงตรงไหนอ่ะ
อ่า
เล่นแบบคนเดียวนะเอ้ยสองคน
อือฮะ
เอ เอส เอเชีย ตอนคืนด้วยเหรอโอ้โห นี่มือใหม่เนี่ยเป็นหมาป่าเนี่ยมือใหม่ ทำไมเนยได้อะไรอ่ะไม้เสียบมอสเมโล่อ่ะ มันฟันโดนได้ไงวะห่างไกลซะขนาดนี้ฟันโดนได้ไงวะ ฮะ ฮะ ฮะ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  นี่ไง เนยว่าคนมานะว่าอยู่ตรงไหนอะลงไปด้วย
เฮ้ย
เนยตามมาตามมาตามมาเนยตามมา
โดดเลยโดดเลยจะได้เร็ว
ข้างบนนี่มีปืนอยู่ ตอนกลางคืนซะด้วย
ๆตรงไหน
ลงนี่เลยตรงนี้โดนมาร์ค
หนึ่งสองสาม
สาม
ปิ้ว
สองหนึ่งลง
เยอะนะ ลงเลยก็ได้
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยในฟันมันดิเนย ฟันมันเนยฟันมันเนย เนยมาช่วยก่อนก็ได้นะ
อ่าดื่มเลือดใหญ่
เนยมันฮิวมันฮิว
เฮ้ยมันมีปืนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย เกมนี้มันเล่นยาก เนยวิ่งไปแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
<laughs>
เข้าไปยังไง
เนยธนูโกงเนยธนูโกงมาก
ใช่เนี่ยเคยได้ไม่เห็นค่าได้เลย
เก็บเก็บเก็บ เนยฮิวดิ ฮิวฮิวฮิว เอ้าไม่ฮิวอ่ะ
เฮ้ยเห็นกู อยู่ข้างบนเนี่ย
เนยคนคนยิงมันดิ ยิงมันเนยอ้า เล่นยากจังวะ ดูดิมันเป็นแมวเหมียวแบบยูนิคอร์นด้วยมีหัวมีปัก
มาเอาของเดี๋ยว
หนูไหมเนย หนูไหม
หนุกมั้ง
หนุกนะ รับของก่อนนะ
อืม
เกมสนุกอยู่ดีนะ เลดี้แล้วจ้า นี่เป็นตาสุดท้ายแล้วกัน เราจะต้องรอด
มันไม่ค่อยเล่นเกมอย่างนี้ใช่ไหมแบบเอาตัวรอดเนี่ย
ขอสำรวจแบบหน่อย สำรวจแบบหน่อย เฮ้ย อะไรวะ โรงหนังเหรอ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้โห โรงละครนี่หว่า เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่ตรงนี้ เหรอ สำรวจแมป สำรวจแมป มีปูด้วย
เอาไปดีกว่า เออต้องอันนี้นอนยิงกระจายนะดีนอน นอนปืนสีเหลืองอ่ะยิงกระจายอ่ะ ยิงอ่ะปุ้งปุ้งปุ้ง
ก็มันเป็นสีเหลืองอ่ะ มันเป็นสีทองเนี่ยเลยสีทอง ลงไหนดี
ตรงนี้
โอเค ลงเลยแล้วกัน
ไหนไม่เห็นเจอนนเลย
โห อันนั้นแบบอย่างโหด เนยไปไหนเนย
เฮ้ยเจอคนอ่ะ
ลงผิดที่เปล่า
ก็ในม้าตรงนั้นอ่ะ
เนยไม่ได้มาตรงนั้นเอ้ย ปืน ปืนสีม่วง ปืนยิงแรงวะเนี่ย
สกังคือไว้ทำอะไรอะ
โอ้ยอย่างแรงเลย
โน้ตช่วยด้วยอ้ามันลุมเลย นนท์
เฮ้ย
ยิง
เฮ้ยตาย อะไรวะเนยเกิดคนที่อนนท์อ่ะ พอแล้วเนาะโอเค